สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะมารีวิว
ตัว Phantom Power สี่สิบแปดโวลต์กันนะครับ
ตัว Phantom Power สี่สิบแปด
ว่า มันจะมีประสิทธิภาพในการทำให้ไมค์
ว่า
ของเราดังขึ้นหรือเปล่านะครับตัวไมค์ตัวนี้ใช้เป็นบีเอ็ม
มันจะมีประสิทธิภาพในการทำให้ไมค์ของเราดังขึ้นหรือเปล่า
แปดร้อย นะครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ
ตัวไมค์ตัวนี้ใช้เป็น BM แปดร้อยนะครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ
อันนี้คือเสียงปกติที่อัดจาก ไมค์ตรงเลยนะครับโดยไม่ใช้ตัว Phantom Power สี่สิบแปดโวลต์นะครับ
อันนี้คือเสียงปกติที่อัดจาก ไมค์ตรงเลยนะครับ โดยไม่ใช้ตัว
ฮัลโหลฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล test test เสียงมันก็จะออกมาเป็น
Phantom Power สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล
ประมาณนี้นะครับ
test test อันนี้นะครับเป็น ตัว Phantom Power นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ที่สั่งมาจากออนไลน์นะครับ เราจะมาแกะกันดู โดยข้างในนี้ก็จะมีนี่ครับตัว Phantom Power สี่สิบแปด โวลต์ของเรา แล้วก็ จะเป็น สายไมค์สำหรับเชื่อมต่อกับเจ้า Phantom Power สี่สิบแปด โวลต์ เรามาลองแกะกล่องข้างในกันดูดีกว่า นี่ครับ เป็น สาย แล้วก็เป็นเจ้าตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งกันดูนะครับ ก็คือเราวิธีการต่อก็คือเอาสาย ที่ ซื้อมาเมื่อกี้นะครับ มันจะมีแถมให้ ก็คือเอาต่อกับตรงนี้ กับ ตรง Input เพื่อเอาเสียงเข้ามาในนี้ เสร็จแล้วเอาเสียงออกโดยการเอาสายของไมโครโฟนที่ มีอยู่เสียบตรงนี้เข้าสายแจ็ค ตรงนี้นะครับ เป็น สายไมค์ และนี่ก็คือเสียงที่เราได้จากการ บูสต์ไมค์ด้วย Phantom Power สี่สิบแปด โวลต์ เชื่อมต่อกับ ไมค์ BM-800 ของเราเสียงมันก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ สังเกตว่าเสียงมันจะดังกว่าเมื่อกี้ ได้เสียงมันออกมาดีพอสมควรเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ